ช่อง เจ็ด HD เปิดผังใหม่พรีเมียมช่วงเวลา PRIMETIME เสิร์ฟสุขชุดใหญ่ส่งละครดีซีรีส์สุดฮอต พระเอกซุปตาระดับโลกลงจอ ช่อง เจ็ด HD เสิร์ฟสุขชุดใหญ่รับเดือนกันยายนนี้ ด้วยเวลาใหม่ สี่ วันรวดทุกวันจันทร์พฤหัสบดี ประเดิมด้วยละครพรีเมียมฟอร์มใหญ่สุดโรแมนติกแห่งปี ลมพัดผ่านดาว นำแสดงโดย ซุปตาตัวแม่ของประเทศไทยอั้มพัชราภาไชยเชื้อต่อด้วยซีรีส์เกาหลีเรื่องเยี่ยม ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง Ghost Doctor คู่ซีผีคุณหมอ นำทีมโดยเรนพระเอกซุปตาระดับโลก ใกล้เข้าสู่ สี่ เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่อง เจ็ด HD ยังคงส่งความสุขความสนุกให้ผู้ชมต่อเนื่อง ล่าสุดเปิดพื้นที่เติมเต็มอรรถรสด้วยเวลาใหม่ สี่ วันรวดแบบจัดหนักทุกวันจันทร์พฤหัสบดี พบละครโรแมนติกแห่งปีที่หลายคนเฝ้ารอคอยลมพัดผ่านดาว จากนวนิยายสุดคลาสสิกของว.วินิจฉัยกุล ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนำแสดงโดยซูเปอร์สตาร์ตัวแม่อ้ำพัชราภาไชยเชื้อพบพระเอกคู่ขวัญตลอดกาลติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดีที่ควบบทบาทผู้ผลิตละครครั้งแรกที่ช่อง เจ็ด HD ด้วยและพระเอกฝีมือดีขวัญใจมหาชนเข้มหัสวี ภัคพงษ์ไพศาลเรื่องนี้ยังได้นักแสดงมากคุณภาพมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวมากมายทั้งเจี๊ยบโสภิตนภา ชุ่มพานี โนตวัชรบูรณ์ลีสุวรรณ วิกสรุตวิจิตรานนท์ แจ๊บเพ็ญเพชรเพ็ญกุล ใหม่ณัฐฐาลอย ดี้ชนานานุตาคม ณัฐศักดาธร สานินิพาพรทิติธนการ อ๋องเขมรัตน์สุนทรนนท์ ดาด้าวรินดาดำรงผล แก้วใสคริสตันแบมแบมณสมนนิยมเดชา วินนี่สิพัชรดาผิวทอง ฟ้าอิงฟ้าเกตคำ ฟลุกนนทพัฒน์โพธิวัฒน์ โจหน้าแรแมทหงพิทักษ์พงษ์และเซอร์ไพรส์แฟนๆกับหนุ่มหล่อสุดฮอตมิว สุภสิทธิ์จงชีวีวัฒน์ลมพัดผ่านดาว ละครสะท้อนแนวคิดที่ว่าเส้นทางความรักมิอาจใช้เพียงอารมณ์หรือเหตุผลในการเลือกคู่ชีวิตได้ เรื่องราวของหญิงสาวบ้างานผู้ไม่เคยพบรักแท้ จนกระทั่งมีผู้ชายสองคนเดินเข้ามาในชีวิต คนหนึ่งคือรักแรกที่ฝังใจพี่ชายแสนดีที่ยังมีพันธะ อีกคนหนึ่งคือรักสุดท้ายที่ยากจะลืมมีเพียงคนเดียวที่จะได้ครอบครองหัวใจเธอ เริ่มตอนแรกวันที่ หก กันยายนนี้ประเดิมเวลาใหม่ ยี่สิบจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.จากนั้นเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น.
ต่อเนื่องความสนุกไปพร้อมกันกับซีรีส์เกาหลีฟอร์มดี Ghost Doctor คู่ซีผีคุณหมอ แนวแฟนตาซี การแพทย์ที่กวาดทั้งเรตติ้งและกระแสตอบรับมาแล้วอย่างมากมาย การันตีด้วยนักแสดงซูเปอร์สตาร์ชั้นนำระดับโลกเรนหรือชองจีฮุนร่วมด้วยพระเอกสุดฮอตของเกาหลีคิมบอมและนางเอกชื่อดังคิม ยูจิน Ghost Doctor คู่ซีผีคุณหมอ เรื่องราวเกี่ยวกับชายองมิน เรน ศัลยแพทย์หัวใจอัจฉริยะ เขาเป็นแพทย์ที่ได้เงินเดือนสูงที่สุดในโรงพยาบาล แต่มีนิสัยเย่อหยิ่ง เขาประสบอุบัติเหตุจนวิญญาณหลุดออกจากร่าง เหตุการณ์ยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิม เมื่อเขาถูกส่งไปห้องฉุกเฉินที่ โกซึงทัก คิมบอม แพทย์ประจำบ้านจอมซุ่มซ่ามอยู่เวรพอดี ร่างกายของชายองมินอยู่ในอาการโคม่าและวิญญาณเขาได้เข้าสิงร่างของโกซึงทักผู้ซึ่งมาจากครอบครัวตระกูลแพทย์ แต่กลับไม่มีทักษะด้านการแพทย์เอาเสียเลย เรื่องราววุ่นๆของสองหมอหนุ่มคนละขั้วที่ต้องมาใช้ร่างเดียวกันจึงเริ่มต้นขึ้น เริ่มติดตามความสนุกได้วันที่ หก กันยายนนี้เช่นกันนอกจากนี้ยังมีซีรีส์สุดปัง และวาไรตี้เด็ดที่เตรียมเสริมทัพเพิ่มความ entertain อีกมากมาย ความสุขชุดใหม่ทั้งหมดนี้เพื่อแฟนๆช่อง เจ็ด HD ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไป ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆได้ทางช่อง เจ็ด HD ดูทีวีกด สามสิบห้า สดออนไลน์บักอาบู ดอท ทีวี และช่องทางออนไลน์ Facebook ไอ จี X Twitter TikTok YouTube ซี เอช เจ็ด HD เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม.